สวัสดีค่ะ ขอเสียงพี่น้องให้ดังกึกก้องไปเลยได้ไหมคะ ให้รู้ว่าพลังของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเสียงดังขนาดไหนคะ เอาให้รับรู้กันไปเลยให้ดังไปถึงดูไบเลยค่ะ พี่น้องคะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่พี่น้องให้ความรักความเมตตาและการต้อนรับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเจอขวากหนามอะไร ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร มาพบกับพี่น้องวันนี้แล้วมีกำลังใจมากเลยค่ะ วันนี้ดิฉันเดินทางมาเวทีนี้เป็นเวทีที่เจ็ดแล้วค่ะพี่น้องคะ เสียงไม่มีแต่เชื่อว่าพี่น้องจะมีพลังที่จะเลือกพรรคเพื่อไทยให้แทนใช่ไหมคะ
ดังๆ
ขอเสียงพี่น้องข้างขวาได้ไหมคะ ข้างซ้ายล่ะคะ ข้างหลังสู้ได้หรือเปล่าคะ พี่น้องคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ แล้วไม่คิดว่าพี่น้องจะให้การต้อนรับมากขนาดนี้ค่ะ นี่ขนาดน้องสาวมานะคะถ้าพี่ชายนายกทักษิณชินวัตรมาจะเป็นยังไงคะ ภูมิใจมากค่ะ แต่เสียดายที่ท่าน ไม่ได้มีโอกาสมากราบพี่น้องด้วยตนเอง วันนี้ ดิฉัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นน้องสาวคนเล็ก เป็นผู้หญิงคนนี้ขอกราบพี่น้องแทนพี่ชายด้วยค่ะ พี่น้องคะ ตลอดเวลา หลังจากปฏิวัติ สิบเก้า กันยา ความรักความเมตตาที่พี่น้องมีให้กับนายกทักษิณ และครอบครัวชินวัตรนั้นมีค่ามากค่ะ และเป็นสิ่งที่ยืนยันว่า ดิฉันถึงตัดสินใจว่าครอบครัวของเรานั้นเป็นหนี้พี่น้องประชาชนค่ะ วันนี้เราจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยกัน และดิฉัน จะ มอบตัวเองในการที่จะช่วยทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนค่ะ พี่น้องคะ โดยเฉพาะสองปี หลังเป็นไงบ้างคะ สินค้าเป็นไงคะ แล้วเงินในกระเป๋าเป็นไงคะ ไม่มีหนี้สินเป็นไงคะ เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันทนไม่ได้พรรคเพื่อไทยเราจะมาแก้ปัญหาให้พี่น้องกินยี่อยู่ดีมีสุขดังเดิมดีไหมคะ นโยบายที่เคยประสบความสำเร็จ เราเอากลับคืนมาดีไหมคะ สามสิบบาทที่รักษาทุกโรคได้จริงเอาไหมคะ เอส เอ็ม แอล เอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านล่ะคะ เอาไปเลยสองล้านบาทใช่ไหมคะ พี่น้องคะหลายคนบอกว่าสิ่งที่พี่น้องได้รับอยู่พรรคเพื่อไทยจะยกเลิกไม่จริงนะคะมีแต่จะแก้ไขให้ดีขึ้นถูกไหมคะอสมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เอาไหมคะอสม เอาเหมือนเดิม ดีมีแต่ดีจะดีขึ้นใช่ไหมคะ เบี้ยผู้สูงอายุ เอา ไหมคะ เอ๊ะในนี้ไม่มีผู้สูงอายุเลยนะคะเนี่ย พี่น้องคะเบี้ยผู้สูงอายุอายุหกสิบขึ้นไปรับเท่าไหร่ดีคะ หกร้อยบาท เอ๊ะข้างล่างบอกว่าไงข้างล่างขอสี่ร้อยเหรอ หกร้อยบาท อายุเจ็ดสิบละคะเจ็ดร้อยบาทเอาไปเลย พี่น้องที่อายุแปดสิบขึ้นไปเท่าไหร่ดีคะ แปดร้อยบาท ท เก้าสิบขึ้นไปแล้วคะ พันไปเลย แล้วเรื่องจำนำข้าวเอากลับคืนมาดีไหมคะ เพราะว่าวันนี้ข้าวราคาข้าวเป็นไงคะ ราคาข้าวตกใช่ไหม ประกันราคาข้าวก็ชดเชยได้นิดเดียวใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นเราจะระบบรับจำนำข้าวกลับมา ข้าวหอมมะลิเกวียนเท่าไหร่ดีคะ สองหมื่นบาท ข้าวเปลือกเจ้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทได้ไหมคะ แล้วนอกจากนั้นดิฉันทราบปัญหาว่า วันนี้มีปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งใช่ไหมคะ เราจะมีนโยบายนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทยมีนโยบายด้วยกันประธานมา พี่น้องจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีดีไหมคะ แล้ว credit card เกษตรกรเอาไหมคะ ไม่ต้องกู้หนี้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะจะ เป็นสิ่งที่พี่น้องเดินเข้าร้านค้าอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ ตะกี้พี่น้องบอกเป็นหนี้มีใครเป็นหนี้บ้างคะเนี่ย เยอะเลยเหรอ เอาไปเลยนะเยอะอย่างนี้ต่ำกว่าห้าแสนพักไปเลยสามปี ถ้าห้าแสนถึงหนึ่งล้านมาคุยกันใหม่ดีไหมคะ ค่ะเป็นไงคะนโยบายถูกใจไหมคะ เอ๊ะแต่ยังขาดเงิน ในกระเป๋าอีกหน่อยนะเนี่ย ขอค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทดีไหมคะ แล้วเอาปองนะคะที่จะสำหรับที่จะให้พี่น้องประชาชนหรือลูกหลานที่จบมามีงานทำเป็นเท่าแก่น้อยไงคะดีไหมคะ เห็นไหมคะสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นเตรียมให้พี่น้องคือนอกจากที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องแล้วเรายังต้องเติมเงินในกระเป๋าให้พี่น้องกินดีอยู่ดีค่ะรวมถึงการแก้ระบบเรื่องของการผูกขาดสินค้าราคาต่างๆเพื่อให้พี่น้องนั้นมีความสามารถในการที่จะซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้และคำนึงถึงอนาคตลูกหลานและพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจเนี่ยขอทุกคะแนนเสียงของพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์ พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม
เอาทั้งนั้นเขาดอกไม้